ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังอัมหากังขิปเมวสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัญญารโสยถาอิชิตังปฏิตังมะมะขิปเมวสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติระโส ยะถาสัพพาอิติโย วิวัชชันตุสัพพโร สตุมาเมภวะตุอันตรายโยสุขีเทคายุโกภเวอภิวาทนาสิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลันติจัตตารโอพระมหาพรหมวิหารธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทสุเปคาติจัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติธรรมพระมหากรุณาเจโตวิมุตติธรรมพระมหามุทิตา เจโตวิมุตติธรรมพระมหาทสุเปคา เจโตวิมุตติธรรติจัตตารโอพระมหา เจโตวิมุตติมาคสัจธรรมาวาทันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติมาคสัจธาพระมหากรุณา เจโตวิมุตติมาคสัจธาพระมหามุทิตา เจโตวิมุตติมาคสัจธาพระมหาทสุเปคา เจโตวิมุตติมาคสัจธารติจัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติภลสัจธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติภลสัจธาพระมหากรุณาเจโตวิมุตติภลสัจธาพระมหามุทิตา เจโตวิมุตติภลสัจธาพระมหาทสุเปคาเจโตวิมุตติภลสัจธารติจัตตารโอพระมหาอัปปมัญญาธรรมาวาทันเต พระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทัสสุเปกขาติจัตตารโอพระมหาสัจธรรมาวัฏันเตสัพพโทขสัจธรรสัพพโทขสมุทัยสัจธรร สัพพโทขสมุทัยมาคสัจธรรสัพพโทขสมุทัยมาคนิโรธสัจธรติ อาทาสิเมอากาสิเมยาติเมตตาสขาจะเมเปตานังทาขินัง ชาปุเพกตมโนสรังนาหิรุณนังวาโสโกวายาวัญญาปริเท เปตานามัทายาเอวังติทันติญาตโยงอายัญจะโคทาขินาทินนาสังคัมหิสุปติ เทคราตังหิตายาสถานะโสอุปกาปฏิโสญาติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปุ จักตังอุลาราพลันจะพีโคนมโนปเทนังอัมเหหิปุญญังอนาปกันติมยาปุญญังปสุตังอนาปกันติอาคโตเวปัสสนานังอาคัง วิชานตังอาเคพุทเทปัสสนานังทาขิเนยเยอนุตตเรงอาเคธัมเมปัสสัน ปิราโคปัสเมสุเขงอาเคสังเคปัสสนานังปุญญาเขเตอนุต อาคาสมิงทานังทัตตังอาคังปุญญังปวัตติอาคังอายุจวันโนจยโสกิติสุขัง อาคาสทาตาเมธาเวงอาคธรรมสมาหิโตเจตภูโตมนุโสวาม ข้าปาโตปโมทติติราชโตวาโจระโตวามนุสสโตวาอมนุสสโตวาอาคิโตวา อุทกโตวาปิสาจโตวาคานุกโตวากันตกโตวานาคาตโตวาชนะปัทโรมคโตวาอาสาธรรมโตวาอาสันทิติโตวาอาสาปุริสโตวา จันดหาติอาสมิคาโคนากุกุราอหิเวจิกามณิสาปฏิปิอาชาตราชาสุกราม มหิสยาครากสาเทหินานาพยโตวานานาโรคโตวา นานาอุปาทวโตวางอาราคังคันหันตุ อัตโน อัตตามโนป นิทานโตปัฏฐายยถาคตาสัทสปารมิโยทัสุปปารมิโย ทัสสะปรมาตปารมิโยติสมติงสปารมิโย อุปปารมิโยปรมาตปารมิโยปุเรตวาปัญจมหาปริ จาเคติโสจริยาปาชิมาภเวคาภาวากันติงชาติงอภิเนกมนัง อินทรียสังวรปทานจริยังโพธิปันลังเกกิเลสมารวิชยังสัพพานยุตยานปฏิเวทางธรรมจักปวัตตนังนวโลกุตรธรรมเมติสาเพปิอิเมโพธคุณเนอาวาชิตวาเวสาลิยาติสุปาการันตตเรสุติยามรติงปริตังกโรนโต อายสัมหาอานันทเทโรวิยการุญยเจตังอุปัฏฐเปตวามโกติสัตตสังอาเสสุจักวาเลสุเทวตายัสสานามปฏิคันหันติยันจะเวสาลิยัมปุเร โรคามโนสโทเพกสัมโพตันติวิธัมพยังเขปมันตรธามเปสิปริตันตัมพนามเห อิมินาปุญญาธรรเมนาอุปัชฌายาคุณุตตรา ภาคาราจามาตาปิตาจยาตกาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตา ปิจาพรหมาจาอามาราจาอินทาจาโลกปาลาจาเทวตา เมตามนุสสาจมาชตาเวริกาปิจาสเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเทนตุขิปังทโวมาตันติเยเกจิคุตกาปานามหันตาปิมยาเจวตยาหตาเยจาเนเกปมาเทนกายวาจา เอวาปุญญังเมอนุโมทันตุคันหันตุพลมุตตมังสาภาเวราโนเจปมุน สาพโทสังขมันตุเมติยังกินจิกุสลังกัมมังกัตตพังกิริยังมะมะ นวาจามนัสสติทเสสุขตังกตังเยสัตตาสัญญิโนอาติเยจะโพธิสัตตาอสัญญิโนกตัง พลังไมหังสาเพภาคีภวันตุเตเยตังกตังสุวิธิตังทินังปุญญาพลังมยาเยจาตาฐานชานันติ คันตวานิเวทยุงสาเพโลกัมหิเยสัตตาชีวันตาหาระเหตุกามนุนยังทนังสาเพละพันตุมมาเจตสาติอิมินาปุญญาธรรเมนะอิมินา นาจากขีปาหังสุลเพเจวตันหุปาทานาเชทนังเยสันตาเนหินาธรรมายาวานิพานโตมะมัง เยวายาถาชาโตภเวภเวอุโชเจตังสติปัญญาสันเลโควิริยัมหินามาราลพันตุโนกาสัง วิริเยสุเมพุทธาธิปวโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโท มะมังเตโสตมานุภาเวนามาโรกาสังตุมาทัสสะปุญญานุภาเวนามาโรกาสังละพันตุมาติ
แผ่เมตตาพร้อมกันครับ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อภยาปัชชาหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สังฆังนะมามิ